Once upon a time, there was a lone cowboy who set out to get revenge. Like a bloodhound, he scoured the West, determined to find the man who robbed him, come hell or high water. And while this cowboy was just a little guy, he'd end up making some big choices on his journey that changed his story in downright mystifying ways. Setting off across the dusty West, he knew that if he played his cards right, one day he'd find that varmint and give him exactly what he had coming to him.
พอดีรอเพลงจบอยู่ไม่มีอะไร เปิดมาเนื้อเรื่อง intense มาก มีม้า มีเชือก มีวิสกี้ เอาเป็นว่าคือผมต้องเดินทางใช่ไหม เพื่อเล่นการ์ดไปเรื่อยๆใช่ปะ หน้าคุ้นๆเหรอ โคตรเท่เลย ขณะที่กำลังขี่ม้าสวนกัน ก็ได้พบเจอกับชายคนหนึ่งนะครับที่อยู่บนม้าสีดำเราทั้งสองตาประสานกัน เขาพูดตอนที่ปากเขายังคาบบุหรี่อยู่ว่าหวัดดีเดี๋ยวก่อนนะ เรารู้จักเขาด้วยนะ ตอนเรา6 ขวบอ่ะเขาเคยมาแทะโลมแม่เราฆ่าพ่อเราแถมเตะหมาเราด้วย แล้วก็ถามอีกว่า เฮ้ นายรู้จักฉันเหรอ เราควรทำอะไรสักอย่างให้รู้ว่าเราจำเขาได้ คนแบบนี้มันต้องเจอเชือกลากป่ะ เราหยิบเชือกของเราขึ้นมาแล้วก็เริ่มทำการเหวี่ยงจำนี่ได้ไหม เขาหันมามองหน้าเราอย่างไม่ยำเกรง แกนี่มันไอเด็กแปลกๆชอบเล่นเชือกนี่เอง นี่แกตั้งใจจะขู่ฉันเหรอ ไปไกลๆซะไป ถ้ารอบหน้าอยากมาล้างแค้นอ่ะ เอาเชือกที่ยาวกว่านี้มาหน่อยละกัน แล้วเขาก็ขี่ม้าออกไปนะครับ พร้อมกับทำตัวแบบสบายๆไม่สนใจ เราเป็นไอเด็กเชือกเหรอไว้เจอกันนะพี่ชาย แล้วคือเคลียร์เราต้องไปต่อใช่ไหม ลูกชายของชาวนา เราแอบเดินเข้าไปในฟาร์มนะครับเพื่อตามหาขนมนะครับแล้วเหมือนจะมีลูกชายของชาวนานะครับยืนอยู่หน้าโรงนาพร้อมกับถือกระป๋องถั่วกินอยู่เขาเรียกเราให้ไปหาแล้วเราก็เดินไปหาเขาพยายามทำตัวเท่ๆพยายามทำท่า cool ๆทำท่า cool ๆก็ต้องชวนกินเบียร์หรือเปล่า ฮะแล้วกูเอามาทำไมอะชีวิตฟาร์มนะมันยากอะนะแล้วเขาก็รับวิสกี้ของเราไปแล้วเขาก็ยัดเด็กใส่มือเราไม่ให้คนหนึ่งเหรอ กูไปเอาลูกเขามาทำไมอะ Fortune Teller นะครับผู้ทำนายโชคชะตาเราเดินมายังรถลากนะครับคันหนึ่งนะครับที่มีผ้าคลุมอยู่ฉันกำลังรอคอยเธออยู่เลยโชคชะตาของเธอนั้นตอนนี้มันช่างมืดมัวเอาการ์ดมาให้ฉัน2ใบฉันทำการถามจิตวิญญาณให้และรวมมันเป็นหนึ่ง เอาการ์ดให้2ใบเหรอเอาเด็กไปก่อนเลยไม่เลี้ยงแน่ๆแหละไม่รู้เหมือนกันเอาเหล้าไปให้เด็กกูมาคนหนึ่งแล้วก็เอาเชือกไหมฉันไม่อยากเป็นไอเด็กแปลกเล่นเชือกแล้วอะ อ๋อเราใช้เวลาช่วงบ่ายนะครับสอนเด็กน้อยตอนนี้เขาเลยกลายเป็นคาวบอยแล้วเด็กไม่ไปไหนอยู่กับกูต่อด้วย <laughs> ปล่อยเด็กไม่ออกว่าต้องมีเด็กเดินตามด้วยโอ้ยเท่จัดเลยว่ะมีแคมป์ไฟกันเหมือนจะเป็นบ้านเมือง เอาไปข้างบนแล้วกัน เกมโป๊กเกอร์แบบฉันมิตรแต่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ ขณะที่เรากำลังนั่งเล่นไพ่นะครับ มีชายคนหนึ่งนะครับอยู่โต๊ะข้างๆนะครับก็ชี้นิ้วมาหาแล้วก็บอกว่าอย่างนี้ไม่เจ๋งเลยว่ะพวกไอ้หมอเนี่ยมันมีการ์ดแบบเดียวกับฉันเลย ขณะที่เราตกใจเราเลยทำการหยิบม้าคาวบอยลุยมาเลยไอ้หนู เราเอาเรื่องที่เขาว่านะไปโทษเด็กนะครับ แล้วก็นั่งเล่นไพ่ต่อ อ้าวเด็กกูหายเลย คือมันเข้าใจว่าเราโกงไพ่เอาเลยบอกไม่ไม่ลูกกูโกง ดูหน่อยดิ เหมือนชาวนาต้องการให้ช่วยเหลือ อย่าเอาเด็กให้กูเพิ่มนะ เรากำลังเดินทางผ่านฟาร์มนะครับ แล้วก็เจอว่ามีชาวนาคนหนึ่งยืนอยู่นะครับ ตรงพื้นที่ของเขา เขากวักมือเรียกเรานะครับ เหมือนต้องการความช่วยเหลือ เขายิ้มแล้วก็ถามว่านายพอช่วยอะไรฉันได้บ้างไหม คู่หู ช่วยอะไรอ่ะ ลองให้ม้าไหมหมาที่ตัวสูงอ่ะ คืออะไรอะครับ เขาเอาม้าไปควบเล่นเหรอครับ ยี่ห้ายี่ห้าแล้วก็ดีใจชอบใจมาก เลยให้ม้าเราคืนมาพร้อมกับให้เงินไปเรื่อยเลยครับ โอเอซิสนะครับ สวนสวรรค์น้อยๆ relax ได้นะครับ โอ้ฟื้นหัวใจเหรอครับ เรามาพักนะครับที่โอเอซิสนะครับ จากทะเลทรายที่แห้งแล้งนะครับ เราดื่มน้ำนะครับจากโอเอซิสนะครับทำให้สดชื่นนะครับ ผมยังไม่ตีกับใครนะครับเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าหัวใจมันทำอะไรได้นะครับ ลองไปที่เมืองนี้ไหมอ่ะ อ๋อ มันไปไหนมาไหนก็ได้หมดเลยนะครับ เลือกที่หมายแล้วก็ไป พวกเขากำลังแขวนคออาชญากรอยู่ เข้าไปดูไหม อาชญากรนะครับก็จะถูกแขวนคอโดยนายอำเภอนะครับ เขาดูเศร้าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เรานั่งอยู่แถวหน้าแล้วก็ทำการหยิบบางสิ่งขึ้นมา เงินไม่ไถ่ตัวป่ะ ลองดูดิ เอาเงินใส่ไป เราเอาเงินนะครับไปไถ่ตัวนักโทษนะครับกับนายอำเภอนะครับ ก็เลยได้ bandit นะครับ ไม่ใช่คนดีแน่ๆมาอยู่ในพวกละ แต่อย่างน้อยผมก็มีกำลังพลนะครับ เผื่อไว้กระทืบไอ้ตัวที่มันบังอาจฆ่าพ่อเตะหมาแล้วก็เกี้ยวแม่เรานะครับ ไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ท่าทางแห้งแล้งนะครับ โอเคครับ treasure ครับ หีบสมบัติ ขณะที่เรากำลังเดินอยู่ในทะเลทรายนะครับ ก็ปรากฏว่าเหยียบอะไรบางอย่างแข็งๆ ก็เลยทำการขุดคุยนะครับ เจอว่ามีหีบสมบัตินะครับ บางอย่างอยู่นะครับ ขุดคุยขึ้นมาได้ปืน1อัน ฟันทอง1อัน แต่ว่าเสีย HP ไป1ได้ปืนแล้วว่ะ รอบหน้าเจอมันนะครับ กูไม่ใช่ไอ้หนูเชือกต่อไปนะครับ เราสามารถที่จะแบบนี่ต่างหากละพี่ชาย คอหาที่เตะหมาฉัน ขอเดินกลับไปฮิวก่อนได้ปะ ถ้าจะไปที่ฮิวผมต้องมาที่แคมป์ไฟตรงนี้อะครับ แต่ก็ relax นะครับฮิวหัวใจไปก่อนแล้วกัน ถ้าเชียร์อะไรเนี่ย เชี่ยโดนโจรเด็กแทงนะครับนะ ขณะที่กำลังนั่งพักนะครับ ขาเจ็บกำลังยืดขาอยู่ดีนะครับ ก็มีโจรคนหนึ่งนะครับโผล่มาเป็นเด็กน้อยนะครับ พยายามจะถือมีดนะครับ อยู่ข้างหน้าเราแรกๆเราก็ไม่กลัวนะครับ รู้สึกขำขันกับสิ่งที่เห็น แต่สุดท้ายเขาดันเอามีดนะครับจะเข้ามาแทงเราจริง เราต่อสู้กันนะครับ สามารถชนะได้แต่สุดท้ายเราก็เจ็บตัวหยาบละ แล้วกูมีพวกทั้งปืนทั้งนักล่าฆ่าหัวทั้งโจรไม่ช่วยกูสักคน แย่ละต้องหาที่ฮิวให้ทันละไม่งั้นงานหยาบแน่นอน ผมต้องไปถึงตรงปลายให้ได้ ผมควรจะเข้าไปแล้วก็ไถ่ตัวนักโทษเพิ่มเติมอีกสักคนหนึ่งดีไหมนะ จะได้มีโจรอีกคนหนึ่ง <laughs> หรือว่าเด็กไอ้คนนั้นมันจะเป็นเด็กเก่าของเราวะคาวบอยที่เคยฝึกมาแล้วก็กลายเป็นให้เด็กมันโดนจับโป๊กเกอร์ เราคิดอยู่แล้วว่าสักวันมันต้องออกมาล้างแค้นแล้วหรือจะเป็นมันวะ <laughs> อีกรอบหนึ่งนะครับ ได้ bandit มาอีกคน สหายกูเดิน4คน <laughs> แถวตอนเรียงหนึ่ง เชี่ย หวังว่าจะพักผ่อนนะครับ ไม่โดนอะไรตาย แย่แล้วเรากำลังพยายามหาทางนั่งพักที่โอเอซิสนะครับแต่เราไม่ทันระวังขณะกำลังนั่งเนี่ยมือเราดันไปโดนนะครับงูหางกระดิ่งมันตกใจมันกำลังพยายามจะฉกเราเราเลยเอื้อมไปหาโจรไง <laughs> เพิ่งไถ่ชีวิตมาได้รับเคราะห์แทนฉันที เอ้าเอาโจรมาฉันมีโจรผู้หูงูบอกไม่สนฉกกูแชร์ <laughs> เชี่ย ที่พักที่ไม่พักผ่อนงั้นต่อไปตรงนี้อ่ะขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อยโอ้ยโจรมาอีกแล้วไอ้โจรเด็กมันแทงกูแน่เลยอย่านะ <laughs> โดนโจรเด็กแทงไม่น่ายัดความผิดให้คาวบอยหนุ่มนั่นเลย <laughs> เชี่ยจริงโดนงูฉกโดนโจรแทงโดนโจรเด็กมาปล้นซ้ำเละเทะเลยชีวิตผมลองดูไหมอีกสักรอบหนึ่งเผื่อเราจะได้เจอกับ ไอ้คนที่มันทำร้ายหมาเรารอบนี้ ชวนกินเหล้าเลย โอเค โอ้พอให้เหล้าแล้วแปลกไปนะครับฉันจำนะได้นะนายอยากให้ฉันตายละสิให้เดานะมันคงจะเป็นเหล้าผสมยาพิษละสิมาเจอฉันอีกรอบนะถ้าเกิดรู้ว่าจะฆ่าคาวบอยยังไงแล้วเขาก็ขี่ออกไปนะครับโดยที่ให้เหล้าผสมยาพิษจริงๆด้วยฉันต้องหาแกให้เจออีกรอบให้ได้อันนี้ถ้าเกิดให้ม้าไปขี่เขาจะให้ม้าเราคืนผมลองให้อย่างอื่นมาถ้าเกิดให้เชือกจะเป็นยังไงอะ ถ้าเกิดเราเอาเชือกนะครับช่วยงานในฟาร์มจะได้เงิน get ละต่อไปงานประหารก็จะถูกแขวนคอเอาเงินไถ่ตัวไม่เอาม้าไหมเผื่อม้าช่วยอะไรได้ อ๋อเราขี่ม้านะครับไปช่วยเหลือนะครับโจรเข้ามานะครับแต่ว่าบาดเจ็บหนึ่งถ้าเกิดโดนแขวนคอแล้วเอาม้าไปควบนะครับมันจะโดนเราจะบาดเจ็บนะครับแต่ว่าช่วยได้ไม่ต้องเสียตังค์ farm work ก็ใช้ฟาร์มตังได้นะครับให้เราช่วยเราส่งโจรไปปล้นได้ไหมอ่ะปล้นชาวนาเผื่อได้เงินมากกว่า อ๋อเราขายโจรกินโอ้โถเอ้ยเล่นเป็นละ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  Farmer Daughter นี่น่าจะเป็นลูกสาวของชาวนา เราแอบเข้าไปในฟาร์มนะครับเพื่อจะไปหาของกินนะครับแล้วก็เจอว่าลูกสาวชาวนากำลังยืนอยู่หน้าโรงนา มีตะกร้าลูกพีชอยู่เขาเรียกเราไปหา เราพยายามทำตัวเท่ๆแล้วก็ทำการเล่นบทโรแมนติก เราจะทำยังไงดี จีบสาวให้เงินหรือว่าจะควบม้าโชว์ดี ควบม้าโชว์เลยเห็นม้าพี่ไหมโปรดเรียกพี่ว่าม้าเหล็ก เฮ้ยได้แต่งงานเลยโยโชว์เท่รอบเดียวนะครับเอาม้าไปควบโชว์นะครับสุดท้ายโรแมนติกนะครับได้แต่งงานเลยแล้วตรงนี้คืออะไรอยากรู้จังเลยมีลูกสาวชาวนาไหม Farmer son <laughs> ไม่มีลูกสาวเหรองั้นสนใจจะมาร่วมเดินทางไปกับผมไหมครับลูกชายของคุณน่ะแต่งงานกับผมนะครับ ได้ husband มาคนหนึ่ง <laughs> เมียไม่เอาหาผัวดีกว่า มาเนี่ย จงต่อสู้เพื่อฉัน Second chance โอกาสที่ 2 ปืนยังไม่มีเลยอ่ะจะสู้กับมันยังไงอ่ะเอาสามีฉันไปสู้ไหมขณะที่เรากำลังจอดมานะครับและหาทางลงมาฉี่อยู่ๆก็เห็นคนคุ้นเคยนะครับก็คือพี่มือปืนคนนั้นเนี่ยเขาเดินอยู่แถวๆนั้นนะครับเราจะหาทางทำยังไงดี เพื่อทำการล้างแค้นและฆ่าเขาได้ สามีของฉันน่ะจัดการ จงฆ่ามันให้ฉัน เราทั้งคู่แอบย่องไปที่แคมป์ของเขา พยายามระมัดระวังไม่ให้มีเสียง เรามองไปที่สามีของเราส่งสัญญาณเพื่อพร้อมโจมตี เมื่อส่งสัญญาณเสร็จแล้วปุ๊บพยายามอ้อมหน้าอ้อมหลังนะครับเข้าโจมตีเขาเพียงแต่ระหว่างทางสามีของเรานะครับดันเผลอไปเหยียบนะครับทำให้แสงไฟในแคมป์ไฟนะครับมันสั่นไหวก็เลยถูกเจอตัวนะครับตัวมือปืนนะครับเห็นสามีของเรานะครับก็ทำการเอาปืนยิงนะครับแบ้งสามีเราตายในทันทีนะครับผมเราแอบหลบอยู่หลังหินนะครับขณะที่มือปืนนั้นเก็บของออกไปนะครับเราก็ไปดูที่สามีของเรานะครับเพื่อเก็บของนะครับของเขากลับคืนมาและอะไรคือเก็บของของสามีได้ภรรยากับวิสกี้วะและที่สำคัญกูตายด้วย What the hell <laughs> รักสามเศร้าเราสามคน ฉันแต่งงานกับคุณ แล้วทำไมคุณถึงมีเมียแอบซุกไว้ พอไปค้นเจอในกระเป๋าตังค์เอาเมียแกนี่หว่า <laughs> เมียเจอง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ จากเด็กทารกสู่โจร จากชาวนาผู้ชายสู่สามี จากสามีตายได้ภรรยากลับบ้านเฉยงงมากไงก็แล้วแต่นะครับ และนี่คือ Card Cowboy นะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าจะเล่นต่อไหม จริงๆ อยากฆ่ามือปืนมากนะครับ แต่แบบเล่นมาจะชั่วโมงแล้วครับ เบรกก่อนก็ดีเหมือนกันแต่เกิดดูแล้วชอบกันนะครับ ก็บอกที่คอมเมนต์นะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะครับ ส่ง feedback นะครับเผื่อจะมาต่อกันอาจจะอีกสักนิดนึงสักรอบนึงเพื่อให้มันครบถ้วน เพราะเกมคงไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะครับ แต่มันก็สนุกดีนะครับ หรือเกิดคุณอยากเล่นลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ ลองโหลดมาเล่นกันดูเกมฟรีครับโหลดมาเล่นกันได้เลย ขอบคุณที่รับชมกันมามากๆครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
Once upon
ทำไม
a time, he scoured the West,
<laughs> กูเพิ่งรู้ว่าระบบ
determined to find the man who robbed.
skip เข้าเกมเป็นแบบนี้เหรอ แม่งมีกิมมิคเล็กน้อยๆเต็มไปหมดเลยนะครับ คือไม่ใช่อะไรครับ ลืมบอกว่าเกมนี้ใน Steam ราคา 63 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าเต็มหรือยังผมเล่นเวอร์ชันฟรีนะครับ ใน Steam อาจจะเป็นเวอร์ชันที่มีอะไรกว่านี้ให้เล่นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากรู้อยากลองผมจะทิ้งเวอร์ชันฟรีให้กับเวอร์ชัน Steam ให้แล้วกันนะครับ ไปลองดูว่าชอบแบบไหน